เราใช้กุรอานรักษาโรคมืดให้กับคนต่างศาสนิกที่ไม่ได้ศรัทธาเนี่ยนะครับ ได้ไหมครับ
ได้ครับชีวประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซอฮาบะห์เนี่ยเขาเดินทางแล้วก็แวะไปที่หนึ่งเป็นชุมชนไม่ได้เป็นมุสลิม ปรากฏว่า ผู้นำชุมชนนั้นนะหัวหน้าเผ่านั้นนะ
ครับ
โดนงูชกโดนงูกัดล่วงเลยหาคนมารักษาเนี่ยไม่มีเขาบอกว่าเนี่ยมีพวกมุฮัมมัดพวกเขามาลองดูไหมแรกเนี่ยซอฮาบะห์มาเนี่ยเขาก็แบบว่าแต่พอโดนแล้วนะเอ้ยขอความช่วยเหลือหน่อยมีใครรุกยะเป็นไหมเป่าปัดเป่าเป็นไหมก็มีซอฮาบะห์คนหนึ่งอาสาไป
ครับ
รุกยะนี่ก็คืออ่านฟาติฮะห์แล้วก็พ่นน้ำลายในแผล ที่งูกัดเนี่ยเขาบอกว่าลุกขึ้นเหมือนเคยถูกมัดแล้วก็มีคนปลดเชือกขยับตัวได้เลยเนี่ยเขาบอกว่าแบบนั้นเลยเขาก็อยากจะให้ของขวัญก็เลยให้แพะไปฝูงหนึ่ง
ครับ
พอซอฮาบะห์กลับมามาดีนะห์นี่ก็มาเล่าให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราก็ไปรุกยะเขาแบบนี้บอกว่านบีก็บอกว่าก็มาดีที่รุกยะนี่และจะมีเนื้อแพะนี่ส่งมาฝากมาด้วยแสดงว่านบีเนี่ยยืนยันว่าที่เขาทำนี่นะถูกต้อง และอะไรที่เขาทำก็คือไปใช้กุรอานรุกยะนี่ไปเป่าใช้กุรอานเป่ากับคนที่ไม่ใช่มุสลิม